ทำไงดีผู้ติดตามน้อยมาก ทำยังไงดียอดวิวไม่ขึ้นเลย วันนี้นะคะเซอร์ไพรส์มีเทคนิคมาบอกอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ TikTok จะเปิดการมองเห็นให้กับช่องของเรานะคะ เมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ก็คือเวลาที่เราดูคลิปของเพื่อนนะคะ ให้ดูจนจบ และกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ด้วย อันนี้หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่หลายคนก็ได้ยินแล้วไม่ทำจริงไหม ตัวเซอร์ไพรส์เองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ยินแล้วทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ ก็ยอมรับโดยตรง แต่ทุกวันนี้ถ้าเรานะคะ ลงคลิปทุกวันนะ ลงคลิปทุกวันด้วยนะ วันหนึ่ง5คลิปเป็นเวลาติดต่อกัน 7 วันนะคะ รับรองว่า TikTok จะเปิดการมองเห็นให้ทุกคน แล้วก็ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เซอร์ไพรส์ลงนะคะว่าต้องทำคอนเทนต์แนวไหน ต้องใส่แฮชแท็กแบบไหนนะคะ คือเซอร์ไพรส์ลงมาให้แล้วนะคะ เลื่อนดูนะ แล้วก็จะบอกว่าอย่าลืมนะคะ กดใจ กดติดตามเซอร์ไพรส์ด้วย แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ และเรามาเป็นเพื่อนกันนะ ไปกดติดตามกับทุกคนเลย